ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านอาตมาภาพกล่าวถึงมิคสัญญีกลียุคเพื่อเตือนคนไทย ให้ปรับตัวระมัดระวังตัวบางอย่างอย่าให้เกิดขึ้นเพราะฝีมือคน คือฝูงหงส์จะลงหนองหงทองจะเป็นกาเสือเผ่นจะเป็นหมาพยัคฆาจะทิ้งไพร พระฤาษีจะหนีถ้ำอันหนองน้ำจะแห้งไปปฐพีจะเป็นไฟได้กล่าวไปแล้ว ไม่เกี่ยวกับการเมือง แต่เกี่ยวกับบ้านเมือง นะและก็ขอร้องเจ้าหน้าที่ช่อง 11ว่าอย่าตัด ถ้าท่านตัดมันจะขาดประโยชน์จากบ้านเมือง ดีชั่วอาตมารับผิดชอบเอง ชลาไหลจะไล่ปลาในแม่น้ำไม่มีปลาและถูกทำลาย สมบัติอันเป็นสาธารณะน้ำก็ใช้ไม่ได้กินไม่ได้สารพิษ ไม่มีพระราชบัญญัติคุ้มครองน้ำเพื่อประโยชน์แก่สังคม ว่าไอ้นั้นคลองนี้น้ำกินนะห้ามไปเลี้ยงกระชังปลานะห้ามทำลายน้ำนะห้ามเจาะลงคลองเพราะนั้นชลาไหลก็ไร้ปลาทรัพยากรพัฒถูกทำลาย อัคคีไม่มีแสงคนศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ สมัยอาตมาเป็นเณรเนี่ยพระศักดิ์สิทธิ์เยอะฆราวาสศักดิ์สิทธิ์เยอะ เดี๋ยวนี้แสงของอัคคีหมดกลายเป็นการหลอกลวงกัน นะบวชพระไม่ได้ก็บวชเป็นฤาษี นะเที่ยวหลอกลวงชาวบ้านเขาว่าขลัง อัคคีไม่มีแสง ผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่จะส่องแสงสว่างเป็นปัญญาเป็นที่ค้ำยันเยาวชน เป็นที่ค้ำยันของประเทศชาติก็หมดแสงสว่างหมดรัศมีลงไปทุกคน หาคนไทย10 คนในเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อจะให้คนทั้งประเทศกราบไหว้ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะนึกถึงในหลวงองค์แรก แล้วก็ฉักคำหากันอีกนานแล้วไม่เจอ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงยุคนี้เราต้องสร้างตัวเราคนดีต้องเป็นคนดีคนดีต้องได้รับการสนับสนุนคนดีอย่ามายุ่งกับสิ่งแหลกเหลว คนดีอย่าหลงดี คนดีอย่าหลงสินบาทค่าสินบน พระพายแรงไม่พัดพาพูดจากันไม่ได้กล่อมใจมันร่มเย็นเลย มีแต่ดินทาด่าทอเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาว่าคนนู้นชั่วคนนี้เลว และมันก็กลายเป็นวัฒนธรรม ขาดผู้รากมากดีในสังคม ขาดสมบัติผู้ดีในคนที่ก็เป็นคนชั้นสูง สกุณีเป็นสกุณากุมาราเป็นกุมารีผู้หญิงกลายเป็นผู้ชายผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงแล้วเกลื่อนโลกไปหมด ลามมันจนทั้งวงการพระเณร สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมิคสัญญีกลียุคที่อาตมาตีความ และมันก็คลืบคลานและยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ท่านทั้งหลายอย่ากลัว แต่จงช่วยกันสร้างประเทศไทยของเรา ด้วยสติด้วยปัญญา ให้เมืองไทยของเรานั้นเป็นเมืองทองดังก่อนเก่ามา ก็ถือว่าเป็นฝีมือของคนไทย ที่ถ้าทุกคนนะเลิกพฤติกรรมด้านเลวแล้วหันกลับมาสร้างชาติความเก่งกล้าสามารถที่ทุ่มเททุกฝ่ายในด้านเลวนั้นจะกลายเป็นมือที่สร้างชาติมากกว่ามือที่สร้างชั่วด้วยกัน